นี่ครับ วันนี้เขาแต่งตัวแปลกๆครับ
ว้ายสัตว์
รู้สึกไงครับ แต่งตัวแบบนี้
รู้สึกดีครับ
ครับ
ผมก็อายครับ
มาตั้งแต่กี่โมงครับ
6:30ครับ
6:30
ผมได้แต่งตอน8 โมงครับ
ไอ้นี่บอกว่ามาตี 5ครับ
ผมมาตี 5ครับ
มาทำอะไรครับ
ไม่รู้ครับ เขาบอกมาก็มา
ไอ้นี่มากี่โมงครับ
8 โมงครับ
โอ้โหสุดยอด ไหนเมื่อวานคุณบอกว่าจะมานอนบ้านสอนเพชรครับ
ไม่ ไอเกมไม่ได้ไปรับครับ
<laughs> เออไม่ต้องพูดดีกว่า
คิดของฉันเอาไว้ เห็นที่เดียวกันนี้ คิดที่ฉันทิ้งไว้